ว้าว ทุ่งนายามแลงที่ต้องใต้เจ้า ไร่นาสวนผสมของเฮาเองเจ้า นี่นะคะ ดูตะไคร้หอม ตะไคร้หอมสวยมากอะ่ะ โอ้สุดยอดเลย วิวสวยได้ใจเลยค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ตะไคร้หอมทั้งนั้นเจ้า อันนั้นเข้าในดงหญ้าเจ้าข้าวหอมมะลิเนี่ยนั่นน่ะ สุดยอดข้าวหอมมะลิเลยอะ่ะ เยอะมากอะ่ะ เยอะมากค่ะ ดู ว้าว บรรยากาศฟินเวอร์นะคะ บรรยากาศฟินเวอร์ สวยมากค่ะ สวยมาก ดูนะคะ สวยจุงเบย